นี่ฮาว
你好，你好，欢迎你
Xin chào
来到老挝。
โอ้ ห่อส้มก็มีนะ
จะเอาก็ได้ค่ะ
โอ้แพนไปทางนี่สาวแจ่วบ่ฮะ
เครื่องแกงไก่
เครื่องแกงไก่โอ้ คนยังหลายพี่น้องเอ้ย พันเผายามฝน บ่นี่
ตัวนี้เพี้ย
ของแท้เลยบ่
ของสด
เพี้ยในไส้มันเลยติบ่แม่นโพ่นติ สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้จะพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยว ตลาดนัดบ้านแก้งแฮด ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตทใกล้กับโรงงานน้ำตาลมิตรลาว เมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ไกลจากเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วน ตลาดนัดเพิ่นเปิด ทุกๆตอนบ่าย วันพุธพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่อยค่ำลงแลงแล้ว ประมาณ 5 โมงตอนนี้ ฝนหากะเซาตกหว่างกี้พี่น้อง ฝนตกมาได้ 3-4 มื้อแล้ว พายุเข้า บ่ฮู้ว่ามื้อใดมันสิเซา อันนี้แม่นเส้นทางเลขที่ 13 ใต้พี่น้อง เส้นทางไปพุ้นแหละภาคใต้ ฮอดชายแดนกัมพูเชียพุ้นแหละ โอเคเนาะพี่น้อง เฮาไปพบกันอยู่ที่ ตลาดนัด บ้านแก้งแฮดกันเลยเนาะ ไปเบิ่งว่าจะมีอาหารการกินหยังแน่ หรือว่าบ่าวสอนจะไปทัน ตลาดอยู่หรือบ่เนาะเพราะว่ามาค่ำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวสอนมาฮอดบ้านแก้งแฮดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านแก้งแฮดก็ติดกับแคมทางเลขที่ 13 ใต้ เป็นบ้านใหญ่เนาะ มีโรงงานน้ำตาลมิตรลาว มีป้ำน้ำมันปตท ก็มีตลาดมีร้านค้าพี่น้องเอ้ย จากแก้งแฮดไปเซโนก็บ่ไกลเพราะปานใด ตลาดแม่นอยู่เบื้องซ้ายมือเนาะจะมีทางแวะเข้าไป ตลาดแม่นอยู่ทางด้านหลังของโรงงานน้ำตาลมิตรลาวเนาะ โอ้คนยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ตลาดยังบ่ทันได้เลิกเทื่อ ไปเบิ่งอาหารการกินเนาะว่าจะมีหยังแหน่ ตอนนี้บ่าวสอนมาฮอดตลาดนัดบ้านแก้งแฮดแล้วเนาะ คนยังหลายอยู่ อาหารการกินก็ยังหลายอยู่ โอ้มื้อนี้มาพ้ออ้ายเพิ่น นี่ฮาว
你好，你好，我迎你
ซินเจ้า
来到老挝。
โอ้
<laughs>
เว้าภาษาจีน
我叫国王。
เว้าภาษาจีนได้บ่นี่ โอ
可以说中文。我叫国王。
้ เรียนจบมาจากจีนบ่
对了，我毕业在中国。
โอ้บ่รู้เรื่อง <laughs>
<laughs>
ภาษาจีนก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้บ่ ภาษาเวียดนามได้บ่
可以，可以，可以，
ภาษาเวียดนาม
可以会说，可以，
โอ้
可以会说
เว้าภาษาเวียดนามดู
越南。
สบายดีว่าจั่งใด
Xin chào。
ซินเจ้า
<laughs>
เว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะ อ้ายเพิ่นขายหมากไม้อยู่ในตลาดนะ เพิ่นขายหมากไม้
ไม่ใช่กัว
โอ้คือเหี่ยวแล้วนี่ กินได้บ่นี่เหี่ยวตัวเหี่ยวโอ้ยมันเน่าแล้วกินบ่ได้ละ
สิมาพี่น้อง
มีหมากแอปเปิ้ลหมากเกี้ยงหมากนาวโอ้หมากนาวก็มีหมากอึเนาะหมากองุ่น
ไม่ใช่กัว
โอ้กินได้บ่นี่
谢谢谢谢，可以可以可以吃可以吃
กินได้เนาะ โอ้
可以尝尝。
เพิ่นบ่ขายแล้วเด้นี่ ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง แซ่บๆไปเลาะก่อนเดี๋ยวเราจะมากินตึ้ม
好吃吗？OK OK OK。
ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงเนาะพนักงานจากโรงงานน้ำตาลมิตรลาวเพิ่นกำลังมาเลาะมาจับจ่ายซื้อขายมา ร้านขายผักผักบงผักหอมมะนาวมะเขือนะ ห่อส้มก็มีนะ
จะเอาก็ได้หาบ่
ส้มหมู นี่หัวสิงไข่ โอ้แพนไปทางนี้สาว
เครื่องแกงใต้เลยเครื่องแกงใต้
แจ่วบ่ ฮะ เครื่องแกงไก่โอ้ย
แกงใต้แกงใต้น่าจะได้
เลยๆมักทุเรียน
แกงส้ม แล้วก็ขัวกิ้งแกงเผ็ด
อันนี้ปลาแดกที่นี่
ปลาแดก
โอ้ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกลำ
ปลาแดก สังวานแม่สังวานโอ้มาจากไทยบ่เนาะ
ไทย
เป็นตัวแทนจำหน่ายบ่
เป็นของเจ้าของเลย
โอ้ ของป้าเจ้าโอ้ ปลาแดกขายกล่องเท่าไหร่
อันนี้
20,000โอ้ เบิ่งทรงมันแต่แซ่บเนาะ ปลาแดกแม่สังวาน มาในจังหวัดหยังเกาะ
สุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์โอ้มาไกลเนี่ยเนาะ มาไกลมาไกล ไปเลาะเบิ่งก่อนซะเราจะมาเบิ่งตื้ม
ตัวดีมันเข้มข้นเป็นแกงใต้
ตลาดมีขี้ตมนะเพราะว่าฝนตกหากะเซา คนยังหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่ตลาดนัดบ้านแก้งแฮด เมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขต ทางหลังโรงงานน้ำตาลมิตรลาว มีอาหารการกินหลายอย่างนะมีพืชผักกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลมีหมดเนาะ โอ้เพิ่นขายอันนี้เพิ่นขายลูกชิ้นฮอทดอกเนาะ ไม่เป็นอย่างนี้ไอ้
ก้นไก่
ก้นไก่เนาะโอ้ ห่อส้มหมูบ่
แม่นหมู
อันนี้ม่ำเนาะ
แม่น
อันเท่าไรม่ำนี่
จักพันนานมั่มนี่
เจ้าพัน
4 อัน 15
สี่อัน 15,000
แม่น
บ่อันหนึ่งสมมติอันหนึ่งเท่าไหร่
อันหนึ่ง
อันเดียวนี่นะ
3,500
10,000ได้สามอันบ่ ได้บ่สามอัน ได้สี่อัน 15โอ้ 10,000บ่ขายเนาะ มา ลองมึงดู
ไปตรงง่ายๆเนี่ยวะ
เฮ็ดเองบ่
โอ้ได้ครับมาเลย
อ๋อครับเข้ามาเนาะ
แม่น
มั่ม
ไก่วะ ห่อนอยู่บ่
เอาใส่ถุงให้แน่ มา ซื้อมับ นะ
แม่นสวรรค์
โอเค คนยังหลายอยู่ โอ้เครื่องสิหมดแล้วเนาะอ้ายเนาะ โอ้สิหมดแล้วเด้นี่ขายดีได้นี่มื้อนี้เนาะ
พอได้ขายอยู่
ปกติมาเครื่องยังเต็มอยู่ <laughs> เครื่องสิหมดแล้ว นี่ร้านขายปลาหมึกขาย หัวใจเนาะ
ถามได้เด้อ
โดย โอ้ลิ้นงัวบ่
ลิ้นหมูอ้าย
โอ้หมูป้าแสดงว่าหมูใหญ่เนาะ ลิ้นบักใหญ่นี่
โดยกลาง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 
อันนี้ก็ตับหมูเนาะ
อันนี้หัวใจหมูอ้าย
โอ้หัวใจหมู <laughs> ตับ หัวใจหมู เครื่องทะเล โล 7,000 กีบ 3 โลซาว ผักกะหล่ำปี ขี้ตมหลายเนาะฝนตกหากะเซา ร้านขายอาหารทะเลนี่ สดๆใหม่ๆ จากประเทศเวียดนามบ่จากประเทศไทย
มีเวียดนามไทยนำ
อ๋อผสมกันเนาะ
ผสมกัน
มีปลาหมึกมีกุ้ง
กุ้งกับมาแต่ไทย
ปลาหมึกคักขนาด กุ้งมาเลยไทย ปลาหมึก มีแจ่วให้พร้อม
แจ่ว
<laughs>
กับของเราเอง
คักๆๆผู้ใดมาเลาะตลาดบ้านแก้งแฮดนะมาอุดหนุนเพิ่นได้ ขายมักองุ่นพร้อมโอ้ดักแด้บ่นี่
ดักแด้
ดักแด้เนาะนี่ อ๋อสุกแล้วเนาะ โอ้ยังโอ้ยว่าสุกแล้ว
ยัง เอาไปคั่วอีก
โดย
ซองยังนี่ซองยังนี่
สอนออนทัวร์
สอน
โดย
สอนออนทัวร์
พิมพ์ภาษาลาวใน หรือภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
โดย
สายตลาด <laughs>
เข้าไปเบิ่ง
มักเลาะตลาดโดยเข้าใจ ข้างหลังพี่ก็ขายเสื้อผ้าขายเครื่องนุ่งกระเป๋าขายแอลนะ บางร้านก็กู้เครื่องกู้ของสิเมื่อแล้วเนาะ เพราะว่าเครื่องขายเพิ่นหมด โอ้เครื่องหมดแล้วเนาะ ได้ขายดีเด้นี่โอ้ยังอยู่
ยังฮอดบ่ทัน
ทอดบ่ทัน ได้ขายดีอยู่เนาะ ตอนเว้นคนหลายอยู่บ่ อ๋อ
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลยสอง
โดย คนยังมาเลาะเรื่อยๆเนาะ โดยเฉพาะแม่นพนักงานจากโรงงานน้ำตาลมิตรลาว
ในโซนนี้มันยังขาย
มีเพี้ยสดๆบ่ เพี้ยสดๆจากไส้มันมีบ่
บ่มี
<laughs> บ่มีมีแต่โพนมันบ่
แม่
อ๋อ
ยามแลง
โดยบ่เป็นตอนเช้าแล้วมีเนาะ
มียามเช้า
บ่เป็นหยัง ร้านขายผักนะ ผักบงผักสลัดผักกะหล่ำหมักเผ็ดหมักนาวมะเขือเนี่ย อ๋อเงินหลายเนาะแม่ค้าเงินหลายขนาด
บ่หลาย
บ่หลายบ่
มีเงินใบ
เงินหลายอีหลีเพิ่นขายมักแตงนะมักถั่วมัดเท่าเลยผู้สาวหืม 10,000 8,000มีได้บ่
8,000ก็ได้
เอา8,000ก็ได้บาทนี้เซ็ตบาทนี่ได้เอาได้บาทนี่ต่อละมัด8,000เนาะมักแตงได้โลเท่าไหร่
บักแตง
เอ้า
15รุ่นไห13
ทง15บ่เอามักถั่วนี่แหละเอามักถั่วเอาก็มีวันมันเผาบ่เนี่ยมันเผาก็มีเนี่ยมันเผายามฝนคึกคืนอยู่เนาะพี่น้องตลาดนัดบ้านแก้งแฮดยายเพิ่นขายหอย หอยนาเนาะโดย
งัวเผาเด้องัวเผา
งัวเผา
ยังโลหนึ่งยังโลหนึ่งจ้า
แตงสาลี่
มาสิรุดสิตื่มให้
เพี้ยบ่เนี่ย
งัวเผาจ้ะ
บ่เพี้ยบ่เนี่ย
ตัวนี้เพี้ย
ของแท้เลยบ่
ของสด
เพี้ยในไส้มันเลยติบ่แม่นโพ่นติ
เพี้ยในใส่เลยตัวนี้
เท่าไหร่เพี้ยเฉพาะเพี้ยนี่
คันซื้อสิ้นกระตื่มฟรี
อ๋ออยากได้แต่เพี้ยนะ
ได้แต่เพี้ยเอา5,000ก็ได้
มันนี่บ่
จ้ะ5,000
เอาแน่ซะ
สิ้นมีแล้วบ่
มีซีนั่นแหละจึงได้เพี้ยเนี่ย
ที่โพนเนี่ยบ่เอาบ่สิตื่มให้
ได้แล้วเอาได้อันนี้แหละอ่ะซ้อนธงให้เด้อโอ้มีหยังตกวะซ้อนธงให้เนี่ยซ้อนอีกธงหนึงเนี่ยมันเมื่อไก่มันเหม็นการขายเคปญี่ปุ่นก็มีเนาะพี่น้องผักส้มโอมักม่วงมักพีลาเนาะองุ่นแอปเปิ้ลมีหมดขนมบ่นี่บ่าวขนมบ่โอ้มันเป็นอะไรมันหวานบ่ <laughs> ขนมเด็กน้อยดิโอ้ขนมหมากลำไยก็ยังมีอยู่เนาะนี่โอ้ซีนแห้งสบายดีเอ้ยสบายดี
เขายูทูบ
<laughs> ยังขาย
คอยอยู่เดียว
เอ้าเขาคอมเมนต์เอาใด
เอาบ่เอาบ่
ขายซีนแห้งเนาะซีนหมูซีนงัว
คอมเมนต์มาเป็นลงยูทูบ
มั่ม
เอาบ่เอายังเด้
ได้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
พอได้ขายอยู่
มีม่ำมีปลาแห้งพร้อม
ถ่ายใส่เครื่องได้เดี๋ยวสิถ่ายเอาข่อยเด้อ
โดย ก็ว่าสุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยตลาดนัดบ้านแก้งแฮดเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขต อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์เนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ผู้ใดอยากมาเลาะมาเที่ยวก็สามารถมาได้ทางหลังตลาดทางหลังโรงงานน้ำตาลมิตรลาวเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี